พบกับผมก้องก้องสมุทรลำเพลินโชว์ Official ครับพี่น้อง นี่ก็มาตำบักฮุงครับตำแล้วแล้วเด้นี่ครับนี่
ใส่
ตำตำแล้วแล้วนี่ มากินบ่พี่น้อง ปลากับไก่นี่ก็เป็นของแม่เจ้าภาพครับแม่อ่อนแล้วตับเราเฮ็ดมาให้กินแม่น
แม่ครัวบ่ ใจยกขึ้นมาดู
แม่พวกแม่อ่อนแล้วเอามาให้กิน
ยกนิ้วดูยกครั้งแรกที่ก้องสมุทรทำกับข้าวหลังเวทีเห็นบ่
แม่นครับ
หันมาพี่หันมาพี่ หันมานี่สั่งภาพสั่งภาพไม่ใช่น้อยบ่แม่นสั่งภาพต้องให้พี่น้องเบิ่งยกมือขึ้น
ครับ
บ่ยกเยี่ยมตัว
<laughs>
เยี่ยม
ครับ
เอามาเนี่ย
ครับผม
โอ้ ทำเองด้วยบ่
ครับผม
ครั้งแรกนะพี่น้องที่อันนั้นมา
ครับ
ยกเขายกน้ำไปบ่ละ เดี๋ยวให้แอดมินป่ามึงถือบ่เนี่ย แอดมินป้าดวงเอา
ป้าดวง
เอา
ไม่กินนะครับ
เสียลูกน้ำป่าแล้วเขาไปน้ำไปให้กินน้ำแหน่รักไดไปย่างไป
มามามา
เบิ่งว่าสิไป
ฮะ
บ่จกไปอีกแต่เขานั่น
เอาซะนี่นะครับนี่ มากินข้าวเย็น
เอาไปพี่น้อง ตามร้านซ่าไป
กินเปล่ากินเปล่า กินบ่ เฮ้ยเพื่อน กินน้ำกันไหม กินเปล่า
ไปไปนั่ง
มามา
กินบ่กินก็นั่งลง
คุณสวย กินน้ำงก
นู่นก็ไปหาเขานู่น เมื่อกล้องจำเป็นได้พี่น้อง อุ้ยหมู่เพิ่นก็นอน
มามามา
มาพี่มะนาวผีแล้วพี่ปิวหมูมา
มามามา ครับ เนี่ยจะผ่าเรา มีเหเนี่ย เราเฮ็ด ปลาเฮ็ดหยังเฮ็ดไก่ให้กิน
ถือคนนอน
เลาะหาหมูกินน้ำ
<laughs> หางูกินน้ำ
กินไหม
ฮะอะไรอ่ะอ๋อน้ำเผือกเหรอ
เอาน้ำอะไร
ไม่ค่อยชอบเผือก
ไอ้หลวยเป็นหน่วยกล้าตายกันบ่เนี่ย
ฮะ
มันเสี่ยงตายกันบ่ชิมเบิ่งบ่
น้ำอะไร
ชิมบึง
บ่กินเพชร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 
บ่เผ็ด
อืม
เอาวางกันนะครับ
มันเสียงสั่นซื่อๆ อุ้ย
ครับเว้ย
ยืดถุงเข่ามาดูหน่อย
จริงจริง
อีหยัง
น่ากิน
เอาอย่าง
เนี่ย
ยางลูกคุณบ่ได้บ่ อยู่ตัวหลังไม่ไหว
โอ้แซ่บ
เอากาแฟน่ะเขาซื้อมาให้กินอ่ะปิ้งหมูปิ้งหมาน่ะกิน
แซ่บ
นะครับ
โทษเด้อพี่น้อง
นี่ข้าวพักนั่นคือหรอ
อันนี้มันแบบว่าเสียบพะนะ
ลองซิมเบิ่ง
บ่เสียบเขาก็ต้องลองเนาะ
ซึมซึม ซึมลง
เออกินแล้ว
เป็นไร
แซ่บอยู่
ครับเนาะ มาเจอกล่องนะ
ว่าไม่ตอง กิน
กินน้ำกัน
ฝีมือ
อุ้ยหมูนั้นอร่อยไหมเล็กๆเนี่ย
ฝีมือกล่องตำบักหุ่งได้นะ
อ่า
อันคือภาษาปลาแกะออกมากินได้ปลาพะนะมันเป็นตึกมาตันทงหน้าบ่
ปลาโค้งตัวห่า
ปลายังมาจอยแท้
หาของ ก็เขามีกินก็กินเถอะ
เอาถามซื้อๆได้หรอบ่ได้ว่าอีหยังได้ล่ะ
มากินน้ำกันเนี่ย
เพื่อนที่นี่นะ
เจเมี่ยงเจเมี่ยงลุกขึ้นมากินน้ำเพีย
มีกันมากครับ
กินเป็นหมู่เพิ่นก็
เออกินเป็นหมู่กันว่าซั่นพี่น้อง
กูว่าเป็นน้ำจิ้มไก่ธรรมดาดิสาดสาดลงไปเลย
ว่าเกรงใจพี่น้องผมกินอ่ะผมว่า อะไรกินแล้วคือว่าปากเยอะ มันกินเลยนะ
คือเบาอยู่สั่น
อืม
คือเบาอยู่
อ้าวลืมไป
อืม มาหาตัวเพิ่น
<laughs>
เบาอยู่แบบแบบเด้อ ใส่กูค่าผ้าเข่าซะเด้อ
โอ้ยตายอะค่ะ
ก็แม่นบ่ล่ะ
ก็ก็ถูกทั้งคู่เนาะ
เออ
อืม
คันผมกินแล้วบ่ปากแต่ว่าเว้า
อืมปาก
อันนี้จะย้อนเสียง
นี่นี่ไก่
ครับ แบบว่าครับ ตัวคนมากินเลยนะ
ไป
คนไหนล่ะ ก็หันไปหันมาแล้วชิมใจอะไร
ก็เอาใส่ถุงตัวเอาเข้าออก
จิ้มปลาตัว
เออฉลาดก็ว่าคนแน่แม่เว้ย
เออ มันก็ปลาเลือดอยู่
ปลากินปลายังไม่กินปลาเอา
อืมมาเอาสิ
อืม
ไปกินยานอ้วนเขาเหนียวนี้มันอ้วนกินข้าวเหนียวน้ำตาลเยอะ
ขออย่างนี้ได้ไหมขออย่างนี้ได้ไหม ขอมองนี้นะ
ย่านอ้วนใช่ไหม
คนคนกินข้าวเหนียวก็มัน
อืม
เราคนกินข้าวเหนียว
อืม แล้ว
คนบ่กินข้าวเหนียว <laughs> นี่กินยังเนี่ยน้องปังบ่
ว่าอาหารเม็ด
<laughs>
ฟักหยวกกล้วยกิน
บอก อืมข้าวเหนียวมาใส่ห้ำเติมอ่ะ นี่สวยแบบนี้เนี่ย
กล้อง ขอลองอย่างหนึ่งนะเพราะว่าเห็นแล้ว
ไม่เอา
เจ๊จะแสบ น้ำตำหูเฮียหาดสาดอีกแล้ว
หืม
ขอจะสู้ในสูสักแผ่นแน่
เอามา ก็มันแสบนะเห็นไหนนะครับ
เออ คันผู้อื่นกูด่านะคะ
เอาได้เลยมาดูนี่เป็นน้องนุ่งเนี่ย
ด่าบ่ได้ ด่าบ่ได้สิบ่ให้เงินกูใช้
นะ
อืม กล้องมันจะแสบกีนะ
จะเป็นไรเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกอีกล้องไม่ได้นั่งสาดนี่ค่ะ
อ๋อ ถึงว่า มากิน
ถ้ากล้องทำหกอะไม่ว่าถ้าอีนั่นอะทำหกอะมึงเตรียมตัวเลย
คนไหนคันคนไหนทำถูกคนนี้บ่ เออ
อันก็จะได้จะปูนี่บ่ โอ้เลยตัวแล้วก็พูดวางมึง เอามันก็เป็นน้ำจงหลงสิ
แล้วก็เจ้าเทศน้ำใส่มาหันนี่ไง
เจ้าของแท้น้ำจิ้มใส่ไหม
นี่ว่าต่อ
อืม
ที่หาเกี่ยวกับผ้า
เอากูเพิ่งมาหงุดหงิดแล้วเนี่ย
ไม่กินเขา
เออยังไรเถอะไปอิ่ม เป็นภาษาด้วย เอานี่ซ่อม
กินข้าวครับ กินข้าวกินข้าว
ว้ายกระดาษเช็ดตู้ก็อยากกินตำบักหุ่ง มีความเลย คือข่าวนี้เห็นเอิ้นคนตั้งแต่เขายางมากเป็นปัญหาได้กินได้เนี่ย
อืม
แต่ว่าเอิ้นคอนวอยเบิดทุกคนติบุ คอนวอยหิวข้าวอยู่
เออมาเด้ คุณไว้ก็ได้
เอาอืมถ่ายรูป เฮ็ดให้กินดีๆก็เนี่ยเห็นบ่ มันกินกันเนี่ยมันหรือว่ามันแข็ง
แต่เขาไม่ได้กินบ่
เอาหันหน้ามาดูสองคน มันได้สองคนเดี๋ยว
อ๋อ
เออ มุมนี้มัน
นี่ค่ะผู้งามผู้จบก็มูลนี่แหละ รถลำโพงตั้งมาเบิดบ่มันขยายออกมันขยายเข้า
อืม
มีกล้องนี่นะ รถลำโพง หนูตักไว้ให้นี่นะ
เนาะ
นี่มันจะได้ไม่มีก้าง มันจะเห็ดมันสิมุน เฮ็ดเอง ไอ้กล้องมันแกะเป็นไม่เป็นเหรอ เขาอยากแกะให้ไง โอ้ยอย่ามาแอบเบลไหลหน้าของมันบ่คือแม่ยิ่งหนู ขอลอง เขาแกะปลากินก็ว่าคือเขาบ่คือแม่ยิ่งแหม เว้าเว้าเว้าธรรมดาได้บ่
เออ
บ่ต้องแบบว่า บ่ต้องแบบว่าไปกินข้าวหมูกระทะใช่ไหม
ไม่ใช่ป่ะ
พี่น้องแกล้งกันเลยได้บัดนี้
ไม่ใช่ป่ะ
ถ้าผู้งามแหมมันก็จะควงมานะ
เอากัน
โอ้ของแต่งานยังสิกูชอบเป็นกระเทยเด้อกูเอาเมีย
ว่างได้ก็คันผู้งาม
จังสี่
จั่งซี้
สิถ้าเป็นกระเทยเสียวเมีย
ผู้งามจั่งซี้
เมีย
อ๋อ สิเซาเป็นกะเทยสิเอาเมีย
แม่ ไม่ได้ข้าวว่าเอาแล้วล่ะ
ต่าง แรง
มาถือใจเอ้คนเต็มหนาหันผู้หนึ่งยิ่งหนึ่ง
คือใจพระเอกเลยนี่
นั่นน่ะ ไม่ถือใจไอ้ยิ่งหนาหันมาถึง
ผู้ใด
เจ้าละ พอจับมือกันนะ
เอามาตรวจไหม
เอาเลยไหมครับ
แต่บอกมึงด้วย
แต่ตัวของกินผู้เดียว
มันส่งคือบ่ล่ะ
อันนี้เด็กพม่าเด็กดอยมากินนำค่ะพี่น้อง
นี่ยัง
เด็กพม่า
อ้าคือแสบเหรอวะ
บ่ทันได้กินอยู่
ท่านได้กินอยู่
มา เออได้พี่สวยได้พี่ ได้พี่มากินด้วย
ไอ้คนแก่ปลายกินเพิ่นเด้อ
เออ
พี่ผู้แก่
ไป
อันใดฝีมือหลานชาย
เราจะบอกให้เพียง
ก็เป็นตาแต่เมียอย่างตัวนี้
เช็ดผ้า
แล้วก็เจ๊ก้อยเฮ็ดซอยเนาะ
ฮะ
เจ๊ก้อย
เจ๊คอยซอยบ่
เออ บ่ใส่ฮอดชูรสเนาะตำบักหุ่ง
สูบางนางกับกว้างกว้างไง มึงนะคือแบบ
อืมเงียกัน
ว้าดบางนะ
อบอุ่นเนาะ
อุ่นคักเนาะ
อืม มาหาแฟนเลย
หือ
ฮะ
พูดใหม่สิ
มาหาแฟน
มาหาแฟน
อีกล้องมันรักหนูตั้งนานแล้วแหละแต่มันไม่กล้าพูดกับสกายไง
ไอ้กล้องจริงเหรอไอ้กล้อง
อืม
กล้องกับสกายรักสวย
เปิดตัวป่ะนี่ เปิดตัวจ้ะ
จะเปิดตัวยังเป็นทางการเหรอเด้อ
อ๋อ
เอ่อ ขอเปิดตัวนะครับ สำหรับผมกับพี่สวยนะครับตอนนี้ก็ พี่สวยนี่แล้วก็เป็นอ้ายชายที่ว่า <laughs> ผมหักที่สุดเจ้ คนเลยว่า ผมเนี่ยหักหักเนาะ
มึงใส่มะเขือมาไล่เด้อ
เอ้าก่อนที่กัน
เป็น เป็นอ้ายชายที่ผมนับถือ
อืมอ่ะอ่ะก่อนที่ขากันคลิปคลิปแล้ว
นะครับ ก็
คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ละ
ที่นี่ก็ผมก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ กินข้าวกันไม่ไม่จีบูด
เอา
นะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะ
ครับผมฝากด้วยครับ
ขอบคุณสำหรับผู้ติดตาม ตอนนี้สามพันกว่าแล้วเนาะเอา
นะครับ ตอนนี้สามพันแล้วครับ
เอาบายบายสวัสดีครับ
อ่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
วันนี้เจอกันที่ไหน
อันนี้เจอกันที่เฮ้ย
อุดรค่ะ
เจอกันที่วัดโนน
<laughs>
ควรหวดมอง
สง่าตำบลพานพร้าว
อืม
อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคายครับพี่น้อง
บ้านลอยเศร้าสอดแจง
แมนแล้วก็
มีสิ่งรางวัลอีกมากมาย
มีหางบันนำ
น่ะ
รางวัลใหญ่
ก็บอกเป็นตัวเดียวนี้เนาะไผว่ากล้องสมมติบอกบ่เป็น
อ่ะโอเคสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ